เดี๋ยวติดอุปกรณ์แสดงธรรม ผู้ปกครองของสามเณรข้าวโอ๊ตได้อัญเชิญพระคำมายืนถ่ายรูปกับผู้ปกครองตรงนี้ก่อน เจ้าหน้าที่แล้วก็ โยมที่ได้บันทึกภาพไว้สวยงาม เอาละ จากนั้นผู้ปกครองนำพระคัมภีร์มาวางที่พานนะ วางตรงนี้ นิมนต์สามเณรขึ้นธรรมาสน์นะครับ ผู้ปกครองจะได้นั่งฟังใกล้ๆนี้เลยนะ นั่งฟังสามเณรใกล้ๆเลย แต่ว่าอยากจะฟังเทศน์สามเณรใจจะขาด ผู้ปกครองยืนขึ้นก่อน ประคองเทียนด้วยกันนะคุณโยม มาประคองเทียนด้วยกันก็ได้ จะได้สวย เป็นภาพที่สวยงามนะโยมดูแล้วเป็นมนต์เสน่ห์ น่าชื่นใจจังเลย ลำดับต่อไปจะได้กล่าวคำอาราธนาธรรม พร้อมกันนะคุณโยม สามเณรด้วยนะ ช่วยกันออกเสียงดังๆ หนึ่ง สอง สาม พรัหมา จะ โลกา
วิปติสัมปติ กะอัญชลีอัน ชีวรัง อายาจตา สันติทสัตตา ปาราชา หาชาติกา เทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง กราบนิมนต์ท่านเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอถวายความเคารพหลวงปู่พระราชญาณกวี เจริญพรโยมพ่อโยมแม่และสาธุชนทุกท่าน ลูกเณรชื่อเด็กชายณัฐวัฒน์ จิวพรทิพย์ ชื่อเล่นชื่อข้าวโอ๊ต มาจากโรงเรียนบางกอกเพร็พ ยินดีต้อนรับสู่การเทศน์ของผมในวันนี้ ในวันนี้ผมจะมาเทศน์เกี่ยวกับเหตุผลที่เป็นแรงจูงใจที่ทำให้ลูกเณรได้มาบวชสามเณรภาคฤดูร้อนในปีนี้ ประการแรก ผมอยากมาบวชให้อาเหล่าม่าของผม เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับ ในวันที่ 16 กันยา ปี 2023 เวลาตี 1:42 นาที เหล่าม่าของผมได้เดินจากโลกไปขึ้นสวรรค์ชั้นสูง พอผมได้ทราบข่าวเกี่ยวกับการจากไปของอาเหล่าม่าของผม ผมเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะอาเหล่าม่าของผมเป็นคนที่ดี เป็นคนที่สุขภาพแข็งแรง เป็นคนที่ไม่เคยย่อท้อ แต่การท้อของเขาในครั้งนี้ ผมได้เรียนรู้ว่าไม่ใช่จุดจบของเขา แต่เป็นการเปิดบทชีวิตบทใหม่ในหนังสือที่ไม่มีวันจบสิ้น ประการที่สอง ผมอยากมาบวชแทนบุญคุณให้กับโยมพ่อโยมแม่ ผมอยากบวชให้พ่อแม่ เพราะตอนนี้ผมอายุใกล้จะ 12 ปีแล้ว และในช่วงเวลาที่เขาดูแลผมมานั้น เขาไม่เคยทอดทิ้งผม เขาสองคนอยู่เคียงข้างผมมาตลอด ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรมันเกิดขึ้น ขอบคุณป๊ากับม้าที่ให้ชีวิตที่ดีที่สุดกับผมที่สามารถให้ได้ ขอบคุณที่ไม่เคยทอดทิ้งผมในยามทุกข์โศก และขอบคุณที่ดูแลสั่งสอนมาดี จนผมมานั่งเทศน์อยู่จุดนี้ได้ ประการสุดท้าย ผมอยากมาเรียนเรื่องพระพุทธศาสนา แต่ก็ไม่ใช่ว่าผมจะไม่รู้อะไรเลย แต่ก็ไม่ใช่ว่าผมจะไม่รู้ทุกอย่าง การเรียนนั้นไม่ใช่ว่าคุณรู้แล้วไม่ต้องเรียนต่อ แต่มันสามารถเรียนต่อได้ เรียนไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดจบ การที่ผมมาบวชครั้งนี้ ก็เพื่อมาเรียนเรื่องประวัติของพระพุทธเจ้า พระธรรม และเหตุทำเรื่องแบบความตายว่ามันใช่จุดจบหรือไม่ มันเป็นอย่างไร ขอบคุณครับ
สาธุ ก่อนที่ลูกเณรจะให้พรขอนิดหน่อยนะ เพราะว่าได้รับการจากหลวงพ่อนะ พระราชญาณกวีให้สามเณรได้แต่งด้วยตัวเอง ถือว่าสามเณรข้าวโอ๊ตเนี่ยเป็นรูปแรกที่อาสาเทศน์รูปแรกเลยนะ ต้องชื่นชมแล้วหลวงพ่อนี่หลวงพ่อท่านอยากให้พวกเราพูดแบบนี้ลูกพูดออกมาจากใจและเป็นบทแต่งที่ไม่ได้สอบนะโยมนะอาตมาก็เพิ่งรู้เมื่อกี้แหละที่เณรเขียนน่ะเพิ่งรู้เมื่อกี้ได้ฟังเมื่อกี้เลยที่ได้ฟังก็แค่บทนะโมห้ากับใครจะถวายกัณฑ์เทศน์ก็ถวายได้นะโยมนะถวายรวมเดี๋ยวถวายเดี๋ยวจะได้ก่อนที่จะได้รับพรอยากชื่นชมคุณพ่อคุณแม่ที่ได้ฝึกน้องมาดีมากเลยน้องข้าวโอ๊ตนี่ลูกดูเป็นตัวอย่างนะที่หลวงพ่ออยากให้พวกเราพูดคือแบบนี้ออกมาจากหัวใจเมื่อกี้ที่เราได้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งก็คืออุทิศบุญเนาะอุทิศบุญให้ใครนะเมื่อกี้เนาะ
พ่อแม่แล้วก็อาเหล่ามา
ถือว่าเป็นคนที่ตั้งใจจริงๆเขาพูดให้เดี๋ยวก็จะมีธรรมะภาษาอังกฤษเพิ่มเนาะในบท นะเดี๋ยวพระอาจารย์ขอบทเทศนี้พรุ่งนี้ด้วยนะลูกนะแต่เป็นสองภาษานะ ให้พูดเป็นภาษาอังกฤษด้วยหนึ่งภาษานะได้ไหมลูก
ได้
ถือว่าเป็นการอุทิศบุญให้โยมด้วย นะหนึ่งรูปแล้วพระอาจารย์ขอเพราะว่าหลวงพ่อท่านขอสามรูปนี่ถือว่าเป็นรูปแรกและก็เป็นรูปแรกที่อาสาเลยนะครับเอาอีกรอบหนึ่งขอภาษาอังกฤษได้ไหมลูก โอเคอ่ะหมดเลยครับ
ต้องนะโมใหม่ไหม
ไม่ต้องเลยลูกตามเริ่ม
Hello, my name is Natawat Jiwapontep. My nickname is Kawot. I'm from Bangkok Prep International School. I came and today I will explain for the reason why I chose to become a novice for 15 days for this summer. First reason, I would like to do it for my great-grandma. Here's the story. On 16th of September 2023, 1:42 a.m. in the morning, my grandma sadly passed away. She went upstairs, she chose her path and decided to go to heaven. I was so sad when I found out the news. She was a great woman. She was strong. She never gave up. She never gave up on anything. But I didn't understand why she did this. But I came to learn from Buddhism that death is not the ending of your life, but it is a new chapter to your new life on a book that never ends. Second reason, I'd want to do it for my mother and father. Now I'm 11 years old, soon turning 12. And for all this time of me living on planet Earth, they were always there for me. Everywhere, every time, and every day. No matter what happened, what I do, or what I say, they always be there to support me. Thank you for always being here for me. Thank you for always taking care of me for the best. And I got this very special quote from YouTube. The person said that The person who loves you doesn't love you for what you do, but for who you are. Lastly, I want to learn about Buddhism. Not that I don't know anything at all, or not that I know everything, but when we learn something, there's never a limit to what we can learn or how much we can learn. Thank you.
ตัวนั้น โอ้ พนมมือขึ้นสาธุดังๆ หนึ่ง สอง สาม นี่แหละเป็นตัวอย่างนะ ใครที่จะถวายแต่กัณฑ์เทศน์เพิ่มนะโยมนะ <laughs> เจริญพร ถ้าเป็นอาตมาเนี่ย อาตมาจะรีบเดินมาเลยนะ แต่ไม่ได้พกเงินตอนนี้ <laughs> ให้กำลังใจ เดี๋ยวเราก็จะรวมกันกัณฑ์เทศน์สุดท้าย อนุโมทนาบุญกับคุณพ่อคุณแม่มากเลย โอ้ นะ สอนลูกดีมากนะ ทุกคนนั่นแหละ เดี๋ยวให้พรทีนี้ ให้พรเป็นภาษาบาลีเนาะลูกเนาะ ให้สวดเลยนะลูกนะ ตั้งใจ บอกโยมตั้งใจรับพร สามเณรลูกตั้งใจให้พรด้วยกันเลยนะลูกนะ โยมตั้งใจรับพร
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.